หันไปเคลียร์ถือครับนี่ฟงลงเลยครับ อืมนี่ครับ สวัสดีตอนคืนครับพี่น้องวันนี้มาหาไต่เห็ดกับลูกสาวครับนี่ อู้ยางมากกำลังมาโผล่สองไข่ครับนี่ ไข่เห็ดละโงกครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ กำลังงามเลยครับนี่ นี่ครับ จะพ่อได้ปนบ่ครับนี่ผมไปทางหนึ่งวันหนึ่งหันโอ้ คนหายก็บุญบังไฟครับ คนหลายแห้งอีหลีครับ เลยพาลูกสาวหนีมาทางพี่ครับนี่ สองไข่ครับนี่ เห็นบ่ไข่มัน ครับพี่น้องนี่ย่างมาโผล่ครับนี่ โอ้ยเห็ดแรงครับนี่ เห็ดหัวแตกครับนี่ละโงกเหลืองครับนี่ แต่ว่าก็ คือสิเสียบอยู่ดอกครับนี่เหลืองหุยๆครับนี่ นี่ครับ โอ้ยางตั้งใกล้พี่น้องกำลังโผล่ครับนี่นี่ไข่น้อยๆครับ เต็มเลยครับ ผมก็จะเอาไว้ครับโอ้ นี่ อืมเห็ดเลี้ยงเนาะ นี่ครับ <laughs>
พอยังเหี่ยวไฟใส่ดอก
โอ้แตกตำเห็ดเพาะเลยครับนี่ เห็ดแรงครับนี่ เป็นแบบนี้เลยครับนี่ ครับ ตัวนี้ละโงกขาวครับนี่ สองไข่ครับ
ทับเห็ดทับเห็ด
ใส่พกไว้ครับ อืม
อย่างอย่าเพิ่ง
ไหน เออ
อู้
นี่ครับโอ้ไข่ครับนี่ กระบงกือก็หลายครับนี่
ปาดคอนี่บ่
ตาจริงก็นี่ บ่ป่าดอกเฮ็ดเลี้ยงเนาะ อืม โอ้งามพี่น้อง ปลาได้ก็ดำคือเก่าอีกเนาะ อืม ว่าแต่สิบ่ได้ปนลงมา ไหน โอ้หน่อยแห้งพี่น้อง เหมาะก็สู่เกิดมาได้ครับนี่ มันแรงครับนี่
มีบ่ตรงนี้พ่อ
ฮะ
อันนี้เปิดหาอยู่
โอ้มีแต่กระบงกือครับนี่ มันออกไข่หน่อยๆมานำครับนี่ มาต้องปาดทิ่มเชื้อมันไว้ครับนี่ เพราะว่าเชื้อโมนี่มันออกคือเก่าแล้วครับเห็ดมันนะ ใส่ บึ้งบนก่อนครับ เก่งหน่อยเถอะ โมนี่แม่
ได้
โอ้ย
พูนฮอดเอาโลด
โอ้ไข่ครับนี่ ตัวนี้แม่ใหญ่มันครับนี่ สามดอกครับนี่ บึ๊บ เอ้ย นี่ครับพี่น้อง เอ้ยมีหอดลูกไหม อืม หักซะนอหักซะนอ น่า อืม เก็บเห็ดหมูนี่ครับกันดอกบ้านเราบ่เป็นตะเบิงหรอกครับนี่ เออน่าเห็นบ่ มันโสะครับ นี่ครับโอ้เหลืองหุยๆครับ นี่ครับ ออกออกยาวไปแถวเลยเด้อครับพี่น้อง ว่าเห็ดหมูนี่มันจะออกเป็นหมูครับนี่ นี่ครับ นี่เป็นไข่ครับนี่
เนี่ยบ่เห็นแบบนี้
นี่ครับ เพาะดินออกก่อน อืม มันซ่อนเห็ดเด เลี้ยงปานใดก็ออกได้ครับพี่น้อง ธรรมชาติครับนี่ นี่ครับต้นตะแบงเด้อครับนี่ผมจะเอาไปปลูกเบิ่งครับนี่ ครับ อืม เห็ดละโงกมื้อนี้มันจะหอมครับพี่น้องละโงกเหลืองครับ ไปไปทางคุณ อืมอืมอืม อยู่นี่สองไข่ครับนี่ กลางเปลี่ยนเลยครับนี่ อืม เงาไหม โอ้ อืมโอ้ย เหาะคุ้มดันมาจนนี่นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัง
อืม นี่ครับ ตัวนี้ก็แมนไข่ครับนี่ อืมครับ โอ้ย นี่ก็แมนครับนี่ มันบ่ทันวิดดีครับนี่ โอ้สำไข่เปียดเลยครับนี่ อืม โอ้ยุ่งกันนี่ ลายหน่วยแม่
กูบอก
อืมโอ้
ใส่
โอ้เสียถือครับพี่น้อง
โอ้นี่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 โอ้
โอ้ คนหมดเลยครับนี่ โอ้ มาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่ครับนี่ อืมนี่ครับ
เฮ้ยบอกเปิดก่อนเปิดก่อน
นี่ครับพี่น้องเห็ดครับนะ จะไข่ครับนี่ โอ้ เดี๋ยวพบปุ่นอีหลีบดลงนะ นี่ครับนี่
พอยังแบตออกนะลืม
โอ้ย เกือบเน่าแล้วลงมาดอก งามหมดลงมา
งาม
หัวเหลืองครับนี่ <laughs> โอ้ยแมนบ่ลงมา โอ้ วัดแต่บ่แมนเนาะ ม่วนเด้อครับพี่น้องกันพ่อหลายๆครับนี่
แล้วแต่หม้องมันเนาะ
โอ้ย มองพ่อผ้าเก็บเห็ดละโงกขาวอันที่มันบ่เห็น เห็นสองไข่ นี่ครับไข่น้อยครับ ยุ่งหลายลงมา ครับวันนึงหันไปเคลียร์ถือครับนี่ฟุ้งลงเลยครับ อืมนี่ครับ บังกล้องครับเนี่ย อยู่ใสเนี่ย หมดแล้วบ่ ตอนนี้แหละ ไข่น้อยๆครับ
อือแม่น
อืม
อู้มื้อหลังต้องมาเบิ่งอีกเด้อพ่อ
อืม มืออื่น
นั่นเห็นบ่ตรงขานั่นมันกำลังโผล่
อืม จะลูกน้อยมัน
มื้ออื่นออกบ่
โอ้บ่ทันใหญ่แล้ว อืม โอ้งามครับนะ <laughs>
หลายเนาะ
เออ
แต่ดอกบ่บ่ใหญ่
นี่แหละละโงกเหลืองเนาะ
พอเอาแบตออก
นี่ครับพี่น้องสวยครับนี่ อ่าขอบคุณดอกครับ นี่ครับวันหนึ่งหันผมย่างมาทางหนึ่งครับนี่ โอ้เก็บเลยครับ นี่ขาว ครับพี่น้องย่างมาโผล่อยู่ครับนี่โอ้ กำลังไข่ครับนี่ สามสี่ไข่ครับพี่น้องละโงกขาวเด้อครับบนนี่ เพราะว่าผมเคยเก็บอยู่ครับ แต่ว่าไข่ใหญ่ครับอันนี้กำลังเกิดครับนี่ นี่ครับ อืม
กำลังเริ่มเลยเนาะ
อืม โอ้ครับนี่ย่างจนเมื่อยได้ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องนี่พ่อหมูนึงครับนี่ ซ้ำนี่ก็พ่อปนอยู่ดอกครับนี่ แต่ว่าเก็บเห็ดบ้านกับ เห็ดไข่ครับบัดนี้มันเป็นขี้ดินครับนี่ โอ้ยครับดำปีปีครับมุนใส่กันแล้วครับ ครับพบกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ